เอาเลยพี่แพนเนี่ย เอาได้เนี่ย
มาอยู่ว่างใส่เมียใส่เฮ็ดกับเขาวตลอดบ่
บ่เฮ็ดจักเทื่อได้
มาเฮ้ยเห็นแต่เบาเท้าดอกมันกินกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ สุขสันต์วันหยุดวันที่ทุกคนรอคอยด้วยนะครับ
อย่างผ่านกล้องกัน
เป็นวันที่รอลุ้นเนาะเขาบอกว่านะครับถ้าอยากลุ้นให้ซื้อหวยนะครับ แต่ถ้าอยากดูคนสวยก็ให้มาดู FC ช่องนี้นะครับว่างั้นครับ
ยังไม่ได้บีบมะนาวเลย
นี่นะครับเป็นพี่นะครับเป็นพี่นี่นี่นี่อ๋อ
เอาเลยครับ
สวัสดีครับว่างั้นวันนี้เราจะกินแค่กับน้ำเอ่อสปอนเซอร์กันนะครับ <laughs> โอ้ยยังนี่ครับเฮ็ดยังนี่
อ่าวาสิจุครับมือนี่
โอ้เนื้อบ่เนี่ย
จุครับผมจุอันนี้เนื้อสดๆครับผมเนื้อสดๆครับ
มาเขาทาเถอะ
อันนี้ตับสดๆครับ ตับ
โอ
ตับสด้ๆเลยนี่ปาดออกจากท้องใหม่ๆนี่
ใส่ใส่เบิ่งสัตว์ดู มา
อันนี้บ้านผมเขาเอิ้นคันแท่หน้าครับนี่คันแท่หน้า
ดปลาจะทอ แม่นบ่คะแนนหน้าบ้านผมมันมีหยาคาเด้
ครับผม อัน อันนี้แหละครับว่าหยาค่าก็นี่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 ของแซ่บอยู่หมองนี้ครับเนี่ยคันแท่หน้าบ้านผม
แม่นบ่ โอ้ใส่ใส่ให้เบิ่งสัตว์ดู
คันแท่หน้า
อาดอีหยังอันนี้พะเนี่ยนะ
อืม
โอ้ขี้เพียบ
อันนี้อันนี้อันนี้คันแท่หน้าหน่อยเอาไปฟอกมาแล้วเนี่ยขาวจนพูนอยู่เนี่ยอันนี้
เอ้ย โอ้
<laughs> ฟอกมาแล้วเรียบร้อยอยู่ในหม้อ
เอ่อ กำลังจุ่มกำลังจุ่ม
ยังไม่ได้บีบมะนาว
ครับเป็นเพื่อนที่ร่วมงานด้วยกันนะครับ
น้ำปลาครับน้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลา อ่ะ อันนี้ของมักแอดด้วยครับนี่ของมักของมักนี่ว้าเมื่อวานนี่ก็กินไปนะครับ มักกักนี่จุ่มสบายนางคนว่า ใส่รสดีใส่ข่าตะไคร้นะครับ มาเด้อมามาครับพี่น้องครับมื้อนี้ สุขสันต์วันหยุดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อจากวันครูมานะครับ ครับ วันนี้ห้ามคิดลบ ห้ามคิดไม่ดี ห้ามพูดไม่ดีนะครับ เราจะมีโชคมีลาภกันนะครับโอ้เรื่องบรรยากาศนะครับเนี่ยนี่เสียเสียแมนนะครับอยู่ที่โรงงานนี่ฉายาว่าเสียแมน
อันนี้ กินเจียวครับเด้อกินเจียว
มา
กำลังบีบบักนาวลง
อ่า
ครับเฮ็ดบ่ยากครับ
เสียแมนแห่งขอนแก่นนะครับ อยู่อำเภออะไรนะ
อยู่อ่าหนองสองห้องเมืองพ้นครับผมขอนแก่น
หนองสองห้อง อยู่บ้านนี่แสดงว่าบุมีทั้งหมดสามห้องเลยบ่เนี่ย
เว้ยมีสามห้องครับผมห้องหนึ่งเมียห้องหนึ่งกิ๊ก
อ้าว เออ
ห้องหนึ่งอ่าเมียน้อย
อีหยัง <laughs> เจ้าของมีหมองอยู่ป่ะเนี่ย
แล้ว อยู่นำกันทั้งสามคนนี่แหละ
โอ้ เออนะครับชีวิตโรงงานนะครับ ชีวิตหนุ่มโรงงานชีวิตมนุษย์เงินเดือนนะครับ เป็นลูกจ้างขี้ขาเขาครับ เป็นหัวหน้าก็เป็นขี้ขาลูกน้องครับ เป็นลูกน้องก็เป็นขี้ขาหัวหน้าให้เขาครับ สรุปผมนี่ขี้ขาอย่างเดียว
หาเขา
<laughs> ขี้ขาเขาก็มาโอ้ยเนาะมาเด้อบริยานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนี่ครับยังอยู่บ้านอยู่บ้านเสียนะครับ เสียภูมิเสียภูมิ เนี่ยเนี่ยเจ้าของบ้านนะครับ เสียภูมินะครับ เสียภูมิครับ พอพออยู่ด้วยกันนะสามคนนี่ครับเป็นช่างด้วยกันนะครับผมรู้สึกว่าผมหุ่นดีขึ้นมาทันทีนะครับ แต่อยู่คนเดียวก็เหมือนอ้วนเลยนะ <laughs> แต่ว่าว่าอยู่กลุ่มนี้รู้สึกว่าอยู่ดีกินดีนะครับ งานลำบากมากเลย <laughs> อ้วนนะอ้วนเอา ตอนมาแรกๆไอ้น้ำหนักเท่าไหร่
เจ็ดสิบสอง
ตอนนี้
ตอนนี้แปดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสองนี่แปดสิบสาม
อาจจะแปดสิบห้า น่าจะแปดสิบห้าแล้วเหรอตอนเนี้ย
โอ้ของผมนี่เข้ามาหกสิบหกตอนนี้เจ็ดสิบห้าครับ
ตอนนี้น่าจะแปดสิบกว่าแล้วตอนเนี้ย
โอ้คักแน่ดีครับพี่น้อง เอาบรรยากาศชีวิตโรงงานนะครับ หลังจากที่ไปทำงานเหน็ดเหนื่อยมานะครับ ถ้ามีบรรยากาศวันหยุดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์จังสี่ละครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยวันไหนนอนได้ออกกามาเนี่ย
แมน โอ้ยเอามาเบิ่งเพิ่นเอาเบิ่งเพิ่นซอยหอมหมดโอ้พอครัวครับ
วันไหนนอนได้ออกกามาเนี่ยมันน้อง
เอาอยู่บ้านนี่ ผมไม่เคยทำนะพวกมันเนี่ยผมชีวิตคนหนูนะครับ ผมให้เมียเนี่ย ให้เมียทำอย่างเดียว ผมนี่พูดคำเดียวแหละกับเมีย
ยกอันยกไหนพนมมือบ่
อืม
พนมมือมันบ่
อยู่บ้านนี่ใครทำนี่อยู่บ้านเนี่ย
อยู่บ้านก็มีแต่เมียเหรอครับเฮ็ดนี่
โอ้ยผมแม่นดอกเบิ่งอาการแล้วนี่ครับนี่
อีหลี อันนี้คันบ่ว่านกับแก้มบ่เฮ็ดเด้อยู่บ้านมีแต่เมียเฮ็ดเด้ครับ
อุ้ยสุกเลยอันนี้
เอาโอ้ย
โอ้มันสุกโคตรเลยนี่
ไม่จันบอด
โอ้ลืมเลย ตามจริงมันลวกหน่อยเดียวนึงนี่
ลืมเลย โอ้ตายแล้ว
โอ้ตักขึ้นมาเลยนี่ใส่จานเลย โอ้สบายนางนี่เขาลวกหน่อยเดียวข้าจะคุยบ่นี่
มันเข้าแล้ว
มันสีหดหลายนี่มันสิเปลืองเลยนี่
หดเบิดแล้ว
โอ้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
โอ้ยใบนั่งหดเบิดแล้ว
เบิดเลย
ว่ามันมากาดดอง
โอ้ตามจริงเขาลวกแค่พอสองนาทีหรอก
หดเบิดเลย อันค่าจะถ่ายคลิปมา
อาจจะอัดคลิปกัน
ค่าได้อัดคลิป
ได้เลขตัวไหนงวดเนี่ย
แปดเก้าเก้าแปดครับเลขอัน
อันนี้ก็บ่
เลขอันครับผมเห็นเขาว่านะ
มาแล้ว
มองหูน้ำเขาดอกกันซื้อไปซื้ออีกละ
แม่ แม่
นะ
มานี่
ใครมา
อะไรล่ะ
ปิ่งมาละ
หึโอ้นึกว่าเกมมา มา
ซื้อเอาโลดแปดเก้าเก้าแปดนั่นผู้ใดอยากถือ
อุ้ยพี่แมนไปไปเป็นพรีเซนเตอร์กินไอ้ตับสดๆเด้อ
ว้ายจุแล้ว
เอาเลย พรีเซนเตอร์ มีดมีดอันนึงมีอยู่นะ
มา เอาท่าหัวเจียวมันในคนบ่
มาในคนบีบหน้าลง
ว่าแล้วไปถือกันบักนาวสมปิดเลย
เอา ถ้าในคนเลยบีบหน้าลง
โอ้ยครับบอกว่าคลิปแกล้งกันแล้วเนี่ย
โอ้ย
จิ้มลงไปแล้วอย่างนี้มันจะรสบักนาวอย่างเดียว โอ้เสียดายสบายนางเขาเนี่ยเป็นไงเอาท่า
ขาดน้ำปลา
หยิบทุกขวดได้ถูกนะเอาเนี่ยเนี่ย
หืม
โอ้ยสะอ่อนเนื้อครับพี่น้องพูดเหรอ
เนื้อสดๆครับ
อือหือ
ไปเลือกเอาเองนี่
โอ้ครับ
ว่าพี่เมียนเอาอันนั้นมาวางกันดีกว่า
อะไรเหรอ
เขียงพวกนี้
อันนี้ก็เป็นบ้านเช่าครับบ้านเช่าบ้านเช่าของเสียภูมินะครับ เนี่ยเจ้าของบ้านนะครับ เช่าบ้านนะครับ เดือนละสามพันนะครับ หลังก็ใหญ่นะครับ หลังใหญ่หลังใหญ่ครับอยู่บ้านนี่อาณาจักรเลยครับ ราชวังอยู่บ้านนี่ครับ <laughs> อันนี้หนุ่มโคราชหนุ่มโคราช
อยู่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 โรงงานเป็นราชวังอยู่บ้านเหมือนอะไรนะ
จะจุก
อยู่บ้านเหมือนยาจกคนขี้ข้าว
หนุ่มโคราชครับเอ่อหนุ่มขอนแก่นนะครับ เป็นหนุ่มแก่นคอน
เนี่ยลองหน่อยนะ
ย้อนโลดให้บ่แช่งกันวะ
จับโชว์
บ้าอืมได้เนาะโซกลาบมาให้เนาะอย่างผักกะเพราห้าบาท
ลักมีดบาท
โอ้ นึกว่าผักกะเพราห้าบาท
เอาไปพิมพ์เนี่ยขอได้เนี่ย
บ้าอยู่บ้านใส่เมียใส่เฮ็ดกับเขาวตลอดบ่
บ่เฮ็ดจักเทื่อ
คล่องเลย
โอ้
อีหลี
คล่องเลย
ผมเนี่ย
มีแต่เมียเฮ็ด
โอ
กันบ่อน้ เฮ็ดก้อยหมูนี่ว้ายบ่เฮ็ดจักเทื่อเลยครับเนี่ย
เอาค่าเอาค่า
เอาเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้แจ่วขมๆแจ่วขมๆครับผมสูตรขอนแก่นครับผม
มา นี่แหละ แม่นบ่
คันสูตรยโสเพิ่นสิใส่อันนี้เด้
หืมแม่นบ่จูโซ่บ่
จูโซ่ดิ
เอาเบิ่งดูจักตอนโซ่เบิ่งดู
บ่เอาต้นใหญ่ดอกครับ
อ่าๆๆ
อันหมูสิอั่นอยากนำต้นน้อยๆพอแล้ว
บ่โอ้ผมบ่กล้ากินเด้อครับพี่น้อง
เอาก็ลองเบิ่งตัว
วาย
นี่แหละหมองมันแซ่บ
ถ้าบ่สุกเนี่ย
นะครับเด้อ
เอาเบิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดซ่าๆให้กินให้เบิ่ง
ครับ จุครับผมจุจุ
วายเอ้า
กดลง
แม่นบ่กินจั่งซี้บ่
นั่งวีแล้วครับเนี่ยโอ้ยหวานจ่อยๆอื้อหือ
โอ้ยเอ้า มา เฮ้ยเห็นแต่บ่าวเฒ่าดอกมันกินกัน
นี่เหมือนนี่ใส่ตู้ไว้ก่อนไหมนี่
มา แต่เสียบเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อหลายอย่างนะครับ บรรยากาศนี่นะครับ เอ้าเสียมลาพาจากกันเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศหนุ่มโรงงาน
อืมชีวิตหนุ่มโรงงาน บอกว่าอยากเจอตำรวจให้ไปเจอที่โรงพัก อยากเจอคนน่ารักก็ให้มาคอมเมนต์ข้างล่างนะจ๊ะเขาว่า
เสือหนีไปข้างล่างไปดื้อไปแล้วหนี
อืม เนี่ยสด
มาเสียบเลยพูดอ่ะว้าย
แซ่บ
เสียบมา
ได้ครับผ่านเลย
โอเค
มามา ไปยูทูบเบอร์มาจัดก่อนนะอืม
ขอซิมน้ำจากตอนหน่อยนะนี่สบายนางนี่ของหมัก
อืม
ผมบ่กล้ากินดิบด้วยเพื่อนนะครับ
ไปลำ
เราจะซื้อไอ้ตัว
อือหือ
เป็นไงแซ่บบ่เจ้า
ครับครับ
เฮ้ยพี่แมน
อ่า สูตรขอนแก่นนี่บอกเลยว่าแซ่บเลยครับเนี่ย
โอ้เจียวขอทา
ทำอะไรนี่
ฮะ
ทำอะไรนี่
ย่างเนื้อผม
ไฟแดงไปเปล่าวะ
ผมยังไม่ได้หมักเลย
โอเคนะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ใครโชคดีนะครับ ก็ได้โชคได้ลาบนะครับ ตอนประมาณสามโมงครึ่งก็
แต่ตอนนี้ผมมีลาบแล้ว
วันนี้ผมมีลาบแล้วนะครับ มีลาบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ผม อร่อยหวาน